เดียว แน่นอนมันไม่เพราะยังไงมันก็ไม่เพราะตอนนี้เราสามารถใช้แค่2นิ้วจับแล้วมันได้โน้ตครบ3ตัวเลยนั่นก็คือลงลงขึ้นขึ้นลง ดีดลงสะบัดออกดีดขึ้น เหมือนกวักอะไรเข้ามาหาตัว มาค่ะมาค่ะมาครับมาครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนพี่น้องๆทุกท่านญาติสนิทมิตรสหายสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวกลับมาผู้ที่สนอกสนใจอยากจะฟังนะปูบนพำเพลอพรรณนาไปเรื่อยเปื่อยเรียนเชิญเข้ามาครับผมนับหนึ่งให้มือใหม่ไปนะปูนะครับผมทำไมถึงนับหนึ่งให้มือใหม่เฮ้ยคนที่ไม่รู้เยอะกว่าคนที่รู้เพราะฉะนั้นคนที่รู้แล้วนะปูขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ตามแต่อย่างที่น้าปูพูดไปก็คือว่าเฮ้ยคนที่ไม่รู้ย่อมเยอะกว่าคนที่รู้และส่วนใหญ่คนที่ไม่รู้เนี่ยเวลาที่จะเริ่มฝึกฝนอะไรเนี่ยเรามักจะไปสืบเสาะหาวิธีการเล่นที่แบบโอ้โหมันอลังการมากมายก่ายกองแล้วบางครั้งบางทีนะไม่ใช่บางครั้งบางทีหลายๆทีมันเกินศักยภาพของเราณปัจจุบันที่เราสามารถทำได้เว้ยเพราะฉะนั้นแล้วน้าปูก็เลยอยากที่จะมานั่งโม้ให้ฟังแบบเนี้ยคือโม้กันไปเรื่อยๆอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็กดปิดไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าดูก็น่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับผมเฮ้ยสร้างแรงใจให้ตัวเองก่อนด้วยอะไรที่มันง่ายๆค่อยๆไปเรื่อยๆตามศักยภาพของเราที่เราสามารถทำได้ในวันนี้อย่างตอนเนี้ยบทเนี้ยบทแรกเลยนะครับผมแล้วปูอยากให้รู้จัก5คอร์ดแรกก่อนนะฮะนั่นก็คือ G C A minor D E minor 5 คอร์ดนี้เนี่ยมันแทบจะครอบจักรวาลแล้วคือสามารถที่จะกระโดดไปเล่นได้ทั้งเป็นที่เป็นคีย์ C เองหรือว่าที่เป็นคีย์ G เองเพราะว่ามันเป็นคอร์ดร่วมกันนะครับเราจะพูดกันไปแบบว่าแตะทฤษฎีบ้างนิดหน่อยเพื่อให้ไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ปวดหัวเกินไปนักนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการนำไปใช้จริงเอาละมือใหม่เนี่ยก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยมันควรจะทำยังไงแน่นอนฮะนิ้วมือซ้ายของเรามันไม่สามารถฉีกมันไม่สามารถแยกได้นะตั้งแต่วันแรกที่เราฝึกแน่นอนเพราะฉะนั้นนะปูอยากจะให้หยิบขึ้นมาแค่2นิ้วก่อนก็พอนั่นก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับในมือซ้ายส่วนมือขวาจับปิ๊กให้มั่นปานประหนึ่งว่ามันคือสุดที่รักของเราอย่าให้มันหลุดนะฮะไม่ต้องไปกังวลว่าจับแบบไหนถึงจะเป็นวิธีที่ถูกต้องเอาเป็นว่าจับให้มันแน่นๆแล้วก็ให้ปลายมันโผล่ออกมานิดหนึ่งนะครับวิธีการดีดในครั้งแรกเราอาจจะดีดลงอย่างเดียว แน่นอนมันไม่เพราะยังไงมันก็ไม่เพราะแต่ อยากจะให้ค่อยๆฝึกไปเพื่อให้ร่างกายของเรามันจำได้นะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางครับ เราเริ่มกันที่คอร์ด G ไม่ต้องจับให้มันเต็มรูปแบบครับผม เพราะว่าจับแค่ย่อๆแบบนี้มันก็ให้เสียงที่เป็นคอร์ด G แล้วตามหลักทฤษฎีที่เขาบอกว่าคอร์ดคือโน้ตตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปรวมกัน ถ้า 3 ตัวนี่ perfect เลย ตอนนี้เราสามารถใช้แค่ 2 นิ้วจับคอร์ด G แล้วมันได้โน้ตครบ 3 ตัวเลย นั่นก็คือเอามาสายที่ 5 ช่องที่ 2 สายที่ 6 ช่องที่ 3 มันจะมีเสียงซอนทีเรครบตามหลักทฤษฎีแล้วบางคนบอกว่า G มันต้องจับแบบนี้ G มันต้องจับแบบนี้ ใจเย็น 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 มือใหม่ยังไงมันก็ยังจับไม่ได้ เอา 2 นิ้วให้คล่องก่อนแค่นี้ก่อนฮะ มันได้เสียงครบแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เงื่อนไขของมือขวาด้วยนะว่าเฮ้ยควบคุม ให้มันอยู่แค่ 3 สายบนก่อนก็ได้ วิธีการที่จะดีดให้โดนแค่ 3 สายบนนั้นจะทำยังไงนะครับผมให้พยายามคิดแบบนี้ฮะดีดสะบัดออกจากตัว ลักษณะนี้ไปก่อนภาพมันอาจจะไม่สวยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามทฤษฎีของอาจารย์หลายๆท่านนะครับผมเราเรียนกันแบบมวยวัดให้มันได้เสียง ครบแบบนี้เพราะอะไรถ้าเกิดว่าเราดีดตั้งแต่ ครบ 6 สายตั้งแต่ครั้งแรกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความโฉงฉางเพราะว่านิ้ว 2 นิ้วของเรามันยังไม่แข็งแรงพอที่จะ กด 2 สายล่างนั่นก็คือสายที่ 1 ช่องที่ 3 กับสายที่ 2 ช่องที่ 3 แต่ถ้าใครที่ หักห้ามไม่ใช่สิทธิ์สะกดจิตสะกดใจตัวเองให้กดครบได้เฮ้ยทำถ้าใครทำไม่ได้แค่นี้ก่อนดีดครั้งแรกดีดยังไงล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 งมันก็ยังดูธรรมดาเกินไปการพัฒนามันอาจจะไม่เกิดเอาแบบนี้ลงลงขึ้นขึ้นลงดีดลงสะบัดออกดีดขึ้น เหมือนกวักอะไรเข้ามาหาตัวเห็นไหมฮะ เมื่อได้คอร์ด G แล้วโอเคเราไปคอร์ดที่ 2 E minor E minor ครับผมถอยมันลงมาครับช่องที่ 2 สลับนิดนึงเอานิ้วกลางลงมาสาย 5 นิ้วนางลงไปที่สาย 4 ดีดเหมือนกันเลยครับ ดีดลงสะบัดออก มันไม่เกิดความเพราะมันไม่ไพเราะแน่นอนเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นใจเย็นๆทำ2คอร์ดนี้ให้คล่อง ช่วงแรกถ้าลงลงขึ้นขึ้นลงไม่ได้ลงอย่างเดียว ก็ไม่มีใครว่าอย่าไปบูลลี่กันเมื่อได้ครบ2คอร์ดแล้วนะครับบางคนอาจจะดีดลงอย่างเดียว ขยับไปที่คอร์ด C สักนิดหน่อยนะครับคอร์ด C เพื่อนๆบางคนบอกจับง่ายเพราะว่ามันอาจจะเป็นคอร์ดแรกที่หลายๆคนฝึกหัดนะครับก็คือทำอย่างนี้เลยเฮ้ยคนที่ไม่ได้มันก็ไม่ได้ว่ะเอาอย่างนี้จาก E minor เราสลับตำแหน่งฮะเอานิ้วกลางลงมาสาย 4 นิ้วนางขึ้นไปสายที่ 5 แต่ว่าฉีกนิ้วนางไปที่ช่องที่ 3 แล้วดีดแค่นี้ก่อน เห็นไหมฮะดีดแค่นี้ก่อน แล้วไป A minor ในคอร์ดที่ 3 นะครับยกแค่นิ้วนางครับผมลงมาสายที่ 3 ช่องที่ 2 มันจะเบียดเบียดกันนิดนึง ดีดเหมือนเดิมครับผมให้มันโดนแค่ช่วง 6 5 4 3 แค่นั้นหรือถ้าใครสามารถเอานิ้วชี้ จิ้มได้ มันก็จะเป็น A minor ที่สมบูรณ์คอร์ดที่ยากที่สุดในบทเรียนนี้คือคอร์ด D เพราะอะไรมันจะไม่มีความเกี่ยวพันใดๆกับนิ้วที่เรายกไปยกมาเลยมันต้องยกเปลี่ยนฟอร์มทั้งหมดครับผม 3 1 2 เป็นคอร์ด D ฝึกดีดเหมือนเดิมคอร์ดนี้สามารถกวาดมันลงไปได้ทั้งหมด เห็นไหมกวาดมันลงไปได้ทั้งหมดเลยนะแวะกลับมาที่คอร์ด C กับ A minor อีกครั้งหนึ่งในกรณีที่เพื่อนจับแบบนี้นะน้าปูบอกว่าให้พยายามดีดให้โดนแค่ช่วงสายบนใช่ไหมแต่บางครั้งบางทีเนี่ย ไอ้สาย 6 เนี่ยมันเป็นเสียง E ที่เป็นหนึ่งในโน้ตของคอร์ด C ก็จริง มันฟุ้งเกินไป วิธีการทำยังไงไม่ให้มันฟุ้งฮะนิ้วโป้งของเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้จับอะไรเลยก็ตามแต่ครับแตะไว้นิดนึงฮะแตะที่สาย 6 ให้เสียงมันหมูเตะหมูเตะอะไรนะมิ้วขอโทษทีอ่านผิด ลักษณะนี้แล้วดีด A minor ก็เหมือนกันครับผม เอานิ้วโป้งแตะแตะมิวมิวไว้ถามว่าได้5คอร์ดนี้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเอาไปต่อยอดกับเพลงอะไรได้บ้างนะครับในช่วงแรกของการฝึกน้าปูแนะนำเพลงนี้ครับผม ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว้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 ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว้โว้โว้เย่ เนี่ยเอาแค่นี้ก่อนยังไม่ต้องไปคาดหวังไปกดดันตัวเองว่าจะต้องเล่นให้จบเพลงหรือถ้าใครบอกโอ้เบื่อเพลงไทยอยากจะ go inter ไปสากลหนึ่งเพลงที่น้าปูแนะนำสำหรับมือใหม่นะ My Love ของคณะ Westlife ครับผมมันจะใช้ 5 คอร์ดนี้แต่ว่าการเรียงลำดับมันจะไม่ได้เรียง G E minor C D มันจะสลับนิดนึงเป็น C G E minor A minor ดีดลงอย่างเดียวคอร์ดละ 2 ครั้งนะครับผม An empty street an empty house เอาลองเพี้ยนด้วย A hole inside my heart ลองเพี้ยนด้วยอายเขาจังเลย <laughs> ถามว่ามันเคยมีความอายไหม เอาใหม่เอาใหม่ร้องให้มันตรงๆ4คอร์ดนี้เท่านั้น โอ้ยมีคอร์ด F เข้ามาด้วยถามว่าคอร์ด F ต้องจับ F เต็มๆเลยไหมเฮ้ยยังไม่ต้องก็ได้ฮะจากคอร์ด C ที่เราจับอยู่แบบนี้ใช่ไหม ขยับมันลงมาครับผมนิ้วกลางกับนิ้วนาง ลงมาอย่างละ1สาย1เส้นนิ้วชี้อยู่ที่เดิมจับ F major 7 ไปก่อน แล้วก็จบด้วย G นะปูเล่นให้ดู1ท่อนนะเท่ากับว่าบทนี้เราได้ไป6คอร์ดโอ้โหแถมด้วยแถมด้วย An empty dreams an empty heart a hole inside my heart สองเพลงนี้ครับผมนับหนึ่งให้มือใหม่จัดให้คล่องจัดให้แจ่มจัดให้แหลมไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องพยายามที่จะทำให้ได้ภายในวันนี้เท่านั้นใจเย็นๆมันอาจจะได้พรุ่งนี้มะรืนนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าแต่ขอให้ได้และก็มีความสุขกับมันว้าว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 แล้วกลับมาพบกับน้าปูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับทริคเทคนิคที่แบบว่าพูดมากที่หายเลยแบบนี้นะครับวันนี้จากลากันไปก่อน ไปจริงนะ อะไรนะไปเหอะโอ้รำคาญแล้วใช่ไหมโอเคสวัสดีครับ